ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับวิธีแก้ Messenger Facebook นะครับไม่แจ้งเตือนนะครับและก็ไม่เด้งด้วยนะครับทำอย่างไรนะครับมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งก็ยังคอมเมนต์มาถามนายช่างจนอยู่นะครับว่าวิธีการทำให้ Messenger แจ้งเตือนนะครับมันไม่แจ้งเตือนเลยนายช่างทำอย่างไรนะครับอ่ะวันนี้นะครับเอาง่ายๆนะครับอันดับแรกที่ Messenger ไม่แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆไปอัปเดตทั้ง Facebook และ Messenger นะครับอัปเดตอย่างไรนะครับเพื่อนๆไปที่ Play Store นะครับไปที่ Play Store เลยนะครับไปที่ Play Store นะครับเพื่อนๆมาดูพิมพ์ไปเลยนะครับ Messenger ก็ได้นะครับหรือ Facebook ก็ได้นะครับในช่องค้นหานะครับพิมพ์คำว่า Facebook ก็ได้อ่ะเอา Facebook นะครับ F A R นี่ครับ Facebook มาแล้วนะครับ Facebook นะครับเจอปุ๊บกดที่ Facebook ค้นหาไปเลยนะครับเห็นไหมครับ Facebook นะครับมาดูแบบมาดูแบบนี้นะครับ <laughs> มาดูแบบนี้ก็คือมันขึ้นคำว่าเปิดเห็นไหมครับถ้าขึ้นคำว่าเปิดแสดงว่ามันเป็นเวอร์ชั่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามันมีคำว่าอัปเดตตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดอัปเดตไปนะครับแสดงว่ามันเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่นั่นเองนะครับให้อัปเดตปุ๊บนะครับมันก็จะมีแต่คำว่าเปิดคำเดียวก็แสดงว่า Facebook ของเราเป็นเวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับให้เราไปดู Messenger นะครับ Messenger Facebook นะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับที่ Messenger เห็นไหมครับพอกดเข้ามาที่ Messenger นะครับมีคำว่าเปิดกับคำว่าถอนการติดตั้งนะครับแสดงว่า Messenger เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าก็จะมีคำว่าอัปเดตอยู่ตรงคำว่าถอนการติดตั้งนั่นเองนะครับส่วนมากนะครับที่นายช่างจนแก้ไขก็คือว่าให้อัปเดต Messenger กับ Facebook ให้เป็นเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับถ้าใครที่เป็น Facebook เวอร์ชันเก่าแต่ Messenger เวอร์ชันใหม่อย่างนี้นะครับมันก็อาจจะเชื่อมต่อกันไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าอันนึงเก่าอันนึงใหม่นะครับใหม่ก็ต้องใหม่เหมือนกันเก่าก็ต้องเก่าเหมือนกันนะครับมันก็จะเชื่อมกันได้ดีกว่านะครับถ้าอันนึงใหม่อันนึงเก่านะครับการทำงานของมันก็จะผิดเพี้ยนไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันใหม่ด้วยกันนะครับก็จะทำก็จะให้มันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะส่วนมากนะครับ อาการนี้นะครับจะอัปเดต Messenger แล้วก็ Facebook แล้วก็หายนะครับแต่ถ้ายังไม่หายอีกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ Messenger เลยนะครับกดไปเลยที่ Messenger เลยนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะไปที่ Messenger นะครับเดี๋ยวเปิดขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ Messenger อ่ะเปิดขึ้นมานะครับ พอเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆไปที่ โลโก้ของเรานะครับหรือรูปโปรไฟล์ของเรานะครับกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วเพื่อนๆมาหาคำว่านะครับการแจ้งเตือนและเสียงตรงนี้นะครับการแจ้งเตือนและเสียงนะครับกดเข้าไปนะครับที่การแจ้งเตือนและเสียงนะครับบางคน ปิดอยู่นะครับปิดอยู่แบบนี้นะครับปุ๊บ อ่า ก็จะไม่มี เสียงเตือนเลยนะครับถ้ามันปิดอยู่นะครับแต่ส่วนมากจะไม่ปิดนะครับเมนูนี้นะครับแต่เราก็เข้ามาดูเผื่อว่ามันปิดนะครับ ถ้ามันปิดตัวใดตัวหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆเปิดเลยนะครับเปิดให้ทุกตัวเลยนะครับอ่า พอเปิดแล้วนะครับให้เรากลับไปแล้วเรามาดูที่คำว่า Chat Head ตัวนี้นะครับ Chat Head Chat Head คืออะไรนะครับที่เราเปิดไว้นะครับก็คือ เมื่อไหร่ที่เขาส่งข้อความมามันจะเป็นรูปคนนะครับเป็นรูปคนประมาณนี้นะครับ อาจารย์ชนก็ พิมพ์ไม่ค่อยถนัดนะครับพิมพ์ไม่ค่อยนั่นนะครับมันจะเป็นรูปหัวคนนะครับขึ้นมานะครับบอกว่า มีคนส่งข้อความให้เรานะนะครับหรือ มีคนมีการแจ้งเตือนใน Messenger ของเรานั่นเองนะครับอ่าเราก็เปิด Chat Head ไว้นะครับถ้ายังไม่ได้อีกนะครับให้ไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บเพื่อนๆมาที่คำว่าแอปพลิเคชันนะครับไปหาคำว่าแอปนะครับ หาคำว่าแอปแล้วเพื่อนๆก็ไปหาคำว่า Messenger นะครับอ่า Messenger นะครับไปหาที่ Messenger เลยว่า Messenger อยู่ ตรงไหนนะครับ อืมเดี๋ยวนายช่างจนหา Messenger นะครับ ตรงไหนนี่ อ่าเจอแล้วนะครับ Messenger อ่าเห็นไหมครับ กดเข้าไปนะครับที่ Messenger นะครับมันจะมีคำว่าการแจ้งเตือน การอนุญาตนะครับลองกดเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะกดไปที่การแจ้งเตือนนะครับเห็นไหมครับ อนุญาตให้แจ้งเตือนนะครับถ้ามันไม่อนุญาตให้แจ้งเตือนแบบนี้ยังไง Messenger ก็ไม่ดังนะครับไม่แจ้งเตือนไม่ติ้งหน่องนะครับ ประมาณนั้นนะครับให้เพื่อนๆเปิดนะครับให้แจ้งเตือนนะครับแล้วก็เปิดใช้งานให้หมดนะครับแบบนี้นะครับ และ Messenger ของเพื่อนๆก็จะกลับมาใช้งานได้ ดีเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่นายช่างจนหยิบมาฝากเพื่อนๆนะครับถ้าใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะครับมีแนวคิดแบบไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ถ้ามือถือของเพื่อนๆเจอปัญหาอะไรนะครับ ประสบปัญหาที่มันแก้ไขไม่ค่อยได้คิด คิดว่านะครับอยากจะสอบถามนายช่างจนนะครับนายช่างจนก็ยินดีนะครับให้เพื่อนๆนะครับถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่งไปให้นายช่างจนที่ Facebook Fanpage นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครที่ Messenger ไม่แจ้งเตือนอย่าลืมทำตามคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ